ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีเว็บไซต์มาใหม่มาแนะนำนะ ซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ยก็เอ่อเล่นฟรีทำฟรีได้นะ มันจะได้อยู่ที่วันละ ยี่สิบห้า บาทนะสำหรับเว็บไซต์นี้ แล้วก็วิธีการสมัครนะทุกคนเอ่อให้ทุกคนพิมพ์ไอ้ เนี่ยเลย ตามด้านบนเนี้ยมาเลย C A P P A L S แล้วก็ .com มานะ มันแล้วก็มันจะมาขึ้นในหน้าสมัครแล้วทุกคน เพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะเอาเป็นลิงก์มาไม่ได้นะไอเว็บนี้นะ มันต้องพิมพ์เอานะ แล้วก็พอขึ้นมาหน้าสมัครแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทิ้งรหัสเชิญไว้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะ เพราะว่ามันจะมีช่องให้เราใส่รหัสเชิญอยู่ ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะสมัครไม่ได้นะ แล้วเราก็จะทิ้งเอ่อ นี่แหละไอชื่อของเว็บเนี้ยไว้ที่ใต้ล่างคลิปด้วยเหมือนกัน เพราะมันไม่มีลิงก์ให้นะทุกคน โอเคสำหรับใครที่สมัครมาได้แล้วนะ มันก็จะมาอยู่ในหน้าประมาณนี้นะ ให้กดมาตรง วี ไอ พี นี่แหละ ตรงกลาง มันจะเป็นการทำเงินนะ ตรงนี้จะได้วันละ ยี่สิบห้า บาทนะ อ่าห้าคำสั่งซื้อ ก็ อ่าห้าคำสั่งซื้อคำสั่งซื้อละห้าบาทนะ เนี่ยแล้วก็กดตรงนี้ไปเลย คว้าคว้าใบสั่งอัตโนมัติ นี่นะพอมาขึ้นได้แบบนี้ก็ให้เรากดเลือกแชร์ไปทางใดทางหนึ่งนะ จะกดเป็นเฟซหรือไลน์ก็ได้ แล้วกดมาแบบนี้แล้วก็กดย้อนกลับออกไปนะ นี่เรียบร้อย เราไม่ต้องไปแชร์จริงๆก็ได้ แค่กดแบบไปหน้าแชร์เฉยๆแล้วก็กดย้อนกลับออกมานะ แล้วก็เอ่อมันบอกว่าอะไรเนี่ยขอแสดงความยินดีกำลังอัปเกรดเป็น วี ไอ พี หนึ่ง เอ่อไอตรงนี้ วี ไอ พี หนึ่งสามารถรับรายได้ สิบสอง บาทต่อวันเหรอ อืม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ แล้วก็อะไรเนี่ยขอแสดงความยินดีสำหรับการประสบแพลตฟอร์ม อ๋อ แล้วเราจะได้รับ สิบ บาทนะทุกคน และทุกคนสามารถรับ สิบ บาทได้ น่าจะติดต่อแอดมินไลน์ไปอ่ะ เดี๋ยวลองกดเพิ่มไปดูก่อน เปิดด้วยไลน์ เราดูก่อนนะมันจะไปหน้าของแอดมินไหม อ๋อนี่มันมาหน้าของแอดมินนะทุกคน กดเพิ่มเพื่อนไป กดแชท เพื่อขอรับ สิบ บาทนะ กดใช้ไปก่อน เอ่อ แล้วก็พิมพ์ไปว่า เอ่อ เอาเป็นขอรับเงิน ขอรับเงิน สิบบาทแล้วกัน พิมพ์ไป แล้วก็รอให้แอดมินตอบนะทุกคน แล้วก็รอดูว่าเขาจะให้เราส่ง ไอ ดี เอ่อ รหัสเชิญเราไปหรือว่าเบอร์เราอย่างเงี้ย ก็รอให้เขาตอบกลับมาก่อนนะ เดี๋ยวเราขอพาไปตรงหน้า โอเค กลับมาตรงหน้านี้แล้วทุกคน กดออกไปก่อน นี่นะมันก็มีอยู่เจ็ดสิบห้าบาทแล้ว เพราะว่าเราได้เครดิตฟรีมาห้าสิบบาทไง แล้วก็มาเล่นตรงนี้อีก ก็ยี่สิบห้าบาท รวมกันเป็นเจ็ดสิบห้า ถอนขั้นต่ำของเว็บนี้ก็น่าจะสามร้อยนะทุกคน น่าจะสามร้อยบาทนะ เอ่อ เดี๋ยวขอดูก่อน มันมีกลุ่มให้เข้าเนี่ยนะ เข้ากลุ่ม อืม กดตรงถอนเงินก่อน ดูได้ไหมนะ เจ็ดสิบห้าบาท มีอัตราดอกเบี้ยสิบเปอร์เซ็นต์ คืออันนี้มันต้องให้เราเอ่อกรอก บัญชีธนาคารก่อน แต่ว่าเรายังไม่กรอกนะ ต้องรอให้มันถอนได้ก่อนค่อยจะกรอก เพราะนี่เห็นคร่าวๆแล้วนี่ ยอดถอนขั้นต่ำสามร้อยบาท มันขึ้นมาแวบๆอยู่ นี่ สามร้อยบาท แล้วก็ อันเนี้ย กดออกไปก่อน โอเค ยอดถอนขั้นต่ำก็สามร้อยบาทนั่นแหละทุกคน แล้วก็เล่นไปนะ มันจะได้วันที่วันวันละยี่สิบห้าบาท หรือว่าวันละสิบสองบาท ก็รอดูกันไปก่อนนะ เพราะว่าบอกว่าเลเวลหนึ่งจะได้ จะได้ไปที่เอ่อ สิบสองบาทต่อวันนะ ค่าคอมมิชชั่น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ โอเค วิธีการเล่นก็มีประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้ง ชื่อของเว็บนี้แล้วก็รหัสเชิญของเราไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า